สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้ก็จะมาพูดสรุปหลังเกมนะครับหลังจากที่ฮุนไดเนี่ยสามารถบุกไปเอาชนะ IBK ได้นะครับสามต่อหนึ่งเซตนะซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยว่าผลงานของน้องสองและกัปตันผู้เนี่ยแพรวพราวมากๆนะครับแต่ต้องยอมรับเลยว่าวันนี้ฮุนไดมาดีกว่านะครับถึงแม้ว่าอาจจะเป๋ๆไปในเซตแรกนะแต่ว่าฮุนไดวันนี้เนียนกิฟจริงๆครับแล้วบอกได้เลยว่าน้องสองเลยครับถือว่าเป็นตัวแสบของฮุนไดมากๆ IBK ตีเท่าไหร่ก็ตีไม่ตายเลยครับเพราะน้องสองเนี่ยครับโอ้โหเล่นเกมรับดีเหลือเกินจึงเป็นปัจจัยสำคัญให้ฮุนไดนะครับสามารถเอาชนะ IBK ไปได้และตอนนี้นะครับก็ยังคงอยู่จ่าฝูงและนำทีมของกัปตันคิมทีมฮึงกุ๊กเนี่ยถึงห้าคะแนนด้วยกันนะครับถึงแม้ว่าพรุ่งนี้ถึงกุ๊กจะสามารถเอาชนะได้เนี่ยก็ยังไม่สามารถจะแซงฮุนไดได้นะครับต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ของฮุนไดตอนนี้เฟี้ยวฟ้าวมากๆถือว่าสถานการณ์ดีมากๆนะครับสำหรับทีมฮุนไดนะครับและเรื่องราวทั้งหมดนะครับหลังเกมจะเป็นอย่างไรนะครับรวมถึงคอมเมนต์ของแฟนฮุนไดจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับริวเกอร์จัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนอย่างแน่นอนนะครับและเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับเพิ่งจบไปสดร้อนๆเลยนะครับเพื่อนๆทีมฮุนไดนะครับเจอกับทีม IBK ของกัปตันผู้นะครับทีมฮุนไดก็เป็นทีมของน้องสองเนาะซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าแหมเป็นอะไรที่เราลำบากใจอีกแล้วเพื่อนๆแหมไม่รู้จะเชียร์ใครครับเพราะว่าคนไทยทั้งคู่แล้วน้องสองกัปตันผู้เนี่ยรักทั้งคู่ก็ไม่รู้จะเชียร์ใครเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าเชียร์เอามันนะอ่ะมาพูดคุยหลังเกมวันนี้ก็ต้องยอมรับกันว่านะครับทีมฮุนไดทำผลงานได้ดีกว่านะครับเอาชนะไปได้สามต่อหนึ่งเซตนะครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหกและสิบเจ็ดต่อยี่สิบห้านะครับเกมวันนี้ต้องยอมรับกันจริงๆว่าฮุนไดครบเครื่องกว่าเพื่อนๆในจังหวะวิธีการเล่นนะครับเซตแรกเนี่ยอาจจะดูเป๋ๆไปบ้างนะครับสำหรับฮุนไดทำเสียเยอะเพื่อนๆทำเสียเองถึงเก้าแต้มนะครับทำให้ IBK เนี่ยฉกฉวยโอกาสตรงนั้นไว้ได้ดีนะครับในเซตที่หนึ่งนะกลายเป็น IBK เนี่ยเอาชนะไปได้เซตที่สองครับต้องบอกว่าแผลเก่า IBK กำเริบเพื่อนๆแผลเก่าที่ว่านั่นก็คือการรับบอลแรกครับดูจะดูมีปัญหาคือจริงๆบอลแรกของ IBK เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแล้วนะตั้งแต่เลขสามนะครับที่ทำผลงานดีๆมาเนาะก็คือชนะไปห้าแพ้ไปหนึ่งเนี่ยบอลแรกมีให้เห็นประปรายบ้างในเรื่องของการรับไม่ดีแต่ว่าพอมาเซตเนี้ยโอ้ว่าเริ่มเริ่มแผลเก่าเริ่มปริแผลเก่าเริ่มปริรวมถึงฮุนไดครับก็ทำผลงานได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับในเซตที่สองเล่นละเอียดมากขึ้นนะครับทำให้ชนะ IBK ไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ นะครับทีนี้เซตที่สามครับผมมองว่าเซตเนี้ยคือเซตที่สำคัญที่สุดครับว่าเป็นเซตที่ทั้งสองทีมเนี่ยวัดกันเลยว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับจากคะแนนที่เห็นนะครับยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหกเนี่ยในรายละเอียดเกมเนี่ยสู้กันสูสีมากๆนะครับคือ IBK ก็มีโอกาสที่จะปิดเกมได้นะเพื่อนแต่สุดท้าย IBK ปิดเกมไม่ได้ครับเป็นฮุนไดที่นิ่งมากกว่าสามารถเอาชนะไปได้ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ทำให้โมเมนตัมมันเหวี่ยงเลยเพื่อนๆจากที่ IBK ดูมีความมั่นใจจากที่ IBK เนี่ยดูมีความวูบวาบกลับกลายเป็นฮุนไดครับที่กลับมาควบคุมโมเมนตัมโมเมนตัมมันเหวี่ยงมาทางฝั่งฮุนไดและเซตที่สี่ครับกลายเป็นว่าฮุนไดทิ้งขาดเลยเพื่อนๆ Technical Timeout นะครับแปดต่อสองนะครับใน Technical Timeout ในครั้งแรกเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นแต้มที่ห่างมากๆและฮุนไดก็ทิ้งระยะห่างยันปิดเซตได้เลยนะครับก็ต้องบอกว่าเกมวันนี้ฮุนไดดูนิ่งมากกว่านะครับส่วน IBK ถามว่าหมดทรงไหมโอ้ว่าไม่ได้หมดทรงขนาดนั้นเพียงแต่ว่าบอลแรกครับกลับมาไม่ดีอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็เป็นสิ่งที่แอบเห็นใจกัปตันผู้นะครับจังหวะวิธีการเซตก็ต้องวิ่งไปเซตนะครับใช้แรงเยอะมากอยู่ดีๆบอลแรก IBK ก็ไม่ดีขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับแต่ว่าถ้าจะมองโดยโดยภาพรวมแล้วเนี่ยการแพ้ฮุนไดก็ไม่ใช่เรื่องแย่นะสำหรับ IBK ว่าก็เป็นเรื่องที่มันก็เข้าใจได้เลยครับแต่ว่าก็แอบน่าเสียดายในเรื่องของบอลแรกคือเหมือนจะเป็นปัญหาที่แก้ไปแล้วอะแต่สุดท้ายก็กลับมามามา มารบกวน IBK อยู่ตลอดเวลานะครับในเรื่องของบอลแรกเนาะทีนี้ครับเราไปเจาะลึกในรายละเอียดกันสักนิดนึงครับว่าผลงานของนักกีฬาไทยเป็นอย่างไรบ้างนะครับเราไปเริ่มที่กัปตันผู้ก่อนวันนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆกัปตันผู้โอ๊กว่าก็เซตได้ตามมาตรฐานนะจังหวะลูกพลิกแพลงจังหวะการหลอกอะไรแบบนี้กัปตันผู้ช่วยทีมเต็มที่แล้วเพื่อนๆแต่ก็อย่างที่บอกไปครับมือเซตจะทำงานง่ายเนี่ยบอลแรกต้องดีแต่วันนี้บอลแรกไม่ดีจริงๆคือต้องยอมรับว่า IBK บอลแรกคือตุ๊ปัดตุ๊เป๋มากๆอ่ะกัปตันผู้ต้องวิ่งไปเซตหลายลูกมากๆคือเข้าจุด set zone น้อยมากเพื่อนๆเลยทำให้ทางด้านของ IBK ดูจะมีปัญหาพอสมควรในเรื่องการรับบอลแรกนะครับทำให้กัปตันผู้เองก็เซตลำบากไปด้วยนะแต่โดยรวมแล้วผลงานกัปตันผู้โอ๊กก็มองว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าบอลแรกมันไม่เข้าจุดมันมันไม่ไม่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในวันนี้นะครับทีนี้ครับเราไปดูผลงานของน้องสองมากนะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหน้องสองวันนี้แพรวๆมากๆครับวันนี้น้องสองถือว่าครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับอันนี้ไม่ต้องพูดอยู่แล้วเป็นหนึ่งในปัจจัยด้วยนะที่ทำให้ IBK เนี่ยพ่ายแพ้ในวันนี้นะครับเพราะว่าทางฝั่งฮุนไดมีเกมรับที่ดีกว่าครับ IBK ตีเท่าไหร่ก็ตีไม่ตายเพื่อนๆน้องสองแกดักเก็บได้หมดเลยอะจังหวะการตีจังหวะการโถมเข้ามาน้องสองแกเก็บเนียนๆเลยเพื่อนๆโอ้โหต้องบอกว่าจังหวะเบอร์คอมบี้ได้ง้างเต็มๆอ่ะเพื่อนๆน้องสองแกขุดขึ้นมาเข้าจุด set zone ด้วยนะคิมไดอินยืนเซตง่ายๆเลยครับเกมรับนี่ต้องยอมรับเลยว่าน้องสองก็คือหาตัวจับยากมากๆนะครับในลีกเกาหลีเนี่ยเบอร์ต้นๆแน่นอนนะสำหรับน้องสองเนาะส่วนในเรื่องการโจมตีต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่ตีบอลฉลาด จังหวะการหยอดจังหวะตีฉีกจังหวะการเล่นบอลสู่จังหวะการป้ายทัดโอ้โหมีความรวดเร็วมีความคล่องตัวแสบมากครับน้องสองวันนี้เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยแหละที่ทำให้ทางด้านของฮุนไดเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้นะครับส่วนอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่โอ๊กเห็นนะครับวันนี้น้องสองต้องยอมรับเลยว่าแหมปลุกใจเพื่อนๆได้ดีเหลือเกินวันนี้คึกสุดๆเพื่อนๆจังหวะการโจมตีนะครับตีได้แต่ละทีนะโอ้โหพาทีมเขาเรียกว่ามีความ active ไปในตัวด้วยครับคือผู้เล่นแบบนี้นะครับจะพาเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมีขวัญและกำลังใจแล้วก็มีเขาเรียกว่าทำให้บรรยากาศทีมดีไปด้วยครับเราจะเห็นได้ว่าน้องสองนะครับจังหวะตีแต่ละครั้งนะครับวิ่งไปกอดเพื่อนร่วมทีมวิ่งไปดีใจเพื่อนร่วมทีมบวกกับทางด้านของทีมฮุนไดนะครับ ความสัมพันธ์ภายในทีมเนี่ยยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับแล้วน้องสองไปเสริมบรรยากาศดีๆเข้าไปอีกไปเสริมความคึกไปเสริมความมั่นใจเข้าไปอีกเนี่ยมันเลยทำให้ฮุนไดดูลงตัวมากๆว่าสิ่งตรงนี้น้องสองยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับการสร้างบรรยากาศทีมที่ดีภาษากายของทีมฮุนไดเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆนะครับในเกมวันนี้ทำได้ดีจริงๆนะครับแก้ไขข้อผิดพลาดในเกมที่แพ้ IBK ได้ดีมากๆนะครับในเกมนี้เนาะทีนี้ครับเราไปดูสถิติหลังเกมกันสักนิดนึงครับหลักใหญ่ใจความเลยอกว่าอยู่ที่การโจมตีเพื่อนๆโอ้โหฮุนไดโจมตีไปเจ็ดสิบนะครับ IBK โจมตีแค่ห้าสิบเอ็ดเท่านั้นนะครับแต่ว่าในเรื่องของการทำเสียเองเนี่ยจะเป็น IBK เสียเองไปแค่สิบเก้านะครับส่วนฮุนไดเนี่ยเสียเองไปยี่สิบเอ็ดนะแต่ก็ไม่ได้หนีไม่ได้ต่างกันมากสักเท่าไหร่นะครับเปอร์เซ็นต์การรับบอลแรก IBK สี่สิบเจ็ดนะครับฮุนไดห้าสิบนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับสถิติก็ถือว่าไปชัดเจนกันจริงๆเนี่ยโอ๊กว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการโจมตีมากกว่านะครับอย่างที่โอ๊กบอกไปว่าฮุนไดเป็นทีมที่เล่นไปเรื่อยๆเล่นไปนิ่งๆเล่นไปตามสไตล์ตัวเองเพื่อนๆซึ่งวันนี้พวกเขาหนักแน่นมากพอนะครับปัญหาในการที่ฮุนไดเจอกับ IBK รอบที่แล้วที่แพ้เนี่ยคือเร่งไม่ขึ้น เร่งไม่ขึ้น IBK ก็ใช้จังหวะฉาบฉวยจังหวะการเล่นบอลสูตรบอลเร็วโจมตีฮุนไดได้นะครับแต่ว่าพอมาวันนี้โอ้มานิ่งมากๆทางด้านของฮุนไดนะมาแบบแน่นๆมาแบบว่าไปตามสไตล์ของตัวเองค่อยๆเร่งเครื่องขึ้นไปจนสุดท้ายปิดเกมได้นะครับทีนี้ครับเราไปดูกันที่ตารางคะแนนกันสักนิดนึงครับตอนนี้นะครับสถานการณ์ของฮุนไดต้องบอกว่าดีมากๆเพื่อนๆนำฮึงกุ๊กอยู่ครับห้าแต้มนะครับมีสี่สิบสี่แต้มฮึงกุ๊กเนี่ยสามสิบเก้าพรุ่งนี้เจอเลสปาร์คฮึงกุ๊กชนะก็ยังไม่สามารถแซงฮุนไดได้นะครับอันดับที่สามครับเป็น จี เอส Caltex สามสิบสี่นะครับ IBK ยี่สิบแปดนะครับเลสปาร์คตามมาที่ยี่สิบสี่พรุ่งนี้ให้ฮึงกุ๊กชนะเป็นดีที่สุดนะครับไม่อยากเสียอันดับที่สี่ให้กับเลสปาร์คแล้วนะส่วนทางด้านของไฮพาร์ทครับตามมาที่สิบหกแต้มและไอเปเปอร์ตามมาที่เจ็ดแต้มนะครับสถานการณ์ตอนนี้ฮุนไดถือว่าควบคุมสถานการณ์ได้ดีมากๆนะครับในเรื่องของตารางคะแนนส่วน IBK โอ๊กว่าเชียร์ฮึงกุ๊กไว้ดีกว่าเป็นดีที่สุดเพราะว่าถ้าให้เลสปาร์คไล่ขึ้นมาเนี่ยมันจะดูอันตรายมากกว่านะครับส่วนทางด้านของคอมเมนต์ของแฟนฮุนไดครับเท่าที่โอ๊กไปดูมานะครับคอมเมนต์ของแฟนฮุนไดเนี่ยครับพวกเขาเนี่ยครับก็จะชื่นชมทั้งทีมเลยนะว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับและพวกเขาก็ไม่สนใจนะเขาบอกสถิติที่เคยพลาดพลั้งไปนะครับการชนะรวดสิบนัดเนี่ยคือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพวกเขาพร้อมที่จะทำสถิติใหม่นะครับแล้วเขาก็ชื่นชมด้วยนะว่าวันนี้โมม่าโจมตีได้ดีนะครับแล้วเขาก็ชื่นชมน้องสองเราด้วยนะครับเขาบอกว่าเกมรับยอดเยี่ยมมากๆนะครับยังคงมาตรฐานดีเหมือนเดิมนะครับสำหรับวิภาวีของเรานะซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าแหมเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจสำหรับเราเหลือเกินนะครับและเขาก็ยังชื่นชมสำหรับโกเยริมด้วยนะครับวันนี้หัวเสานะครับตัวสำรองให้รับโอกาสลงเล่นนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยนะครับสำหรับโกเยริมก็ถือว่าวันนี้ฮุนไดครบเครื่องครับแฟนๆก็ happy นะครับก็มีความสุขกันไปนะครับสำหรับแฟนฮุนไดเนาะและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำมาฝากกันเมื่อนะครับเมื่อเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยกลับมาพบกันใหม่นะครับใครยังไม่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งสามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ